มันเป็นสติกเกอร์ครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ
นะครับ
ชื่ออะไรครับ
เป็ดครับ
ชื่อเป็ดเหรอ
ครับ
สวัสดีครับ ชื่อลิงนะ
ครับผม
มีแฟนยังอะ
ครับ
ไม่มีเหรอ
ครับ
อายุเท่าไหร่ทำไมปวดหลังแล้วอะ
ขวบเอง
หนึ่งขวบ
Yes sir. Yes. Yes.
นี่หนึ่งขวบส่งเสียงประหลาดขนาดนี้ได้ด้วยเหรอ
<laughs> พี่จะไปเสียงน่ารักจังอะ
หมายถึงคนที่หนึ่งขวบหรือว่าผมอะ
อะไรนะ
หมายถึงเขาหรือผม
พี่อะ
พี่อายุเท่าไหร่มาเรียกผมพี่เนี่ย
ศูนย์ขวบพี่ อะไรนะ
คือใกล้ใกล้จะกลับชาติมาเกิดแล้วนะพี่
พี่เราขอดูจู่ได้ปะ อยากดูจู่ของของคิงคองอะ ว่ามันจะใหญ่เหมือนตัวปะ พี่พวกหนูเงียนอะช่วยหนูหน่อยดิ
หนูโลแล้ว โลไปแล้ว อะไร ได้
ฮะ ว่าไง
ไหนอ่ะ
ฮะ ไปจากตรงเนี้ย ขออนุญาตไม่รบกวนแล้วละกัน
ด้วยอยากอยู่ด้วยเนี่ย
อยู่กับตัวเองเถอะแม่คุณ อายุหนึ่งขวบจะคุยกันรู้เรื่องไหมล่ะคุยไม่รู้เรื่องหรอกไปพบเจออะไรดีๆเถอะจะมีตรงนี้เลยเมื่อกี้ก็อะไรเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ยจะมุดหัวกลับชาติมาเกิดแล้วเนี่ย อะไรอ่ะ เฮียอะไรวะเนี่ย
ตัวใหญ่เกินพี่กับกับลูหีแม่ไม่ได้แล้วเนี่ย อ้าวแม่
เฮีย มันบ้าเปล่าวะ
ขออยู่ด้วยสิ
เฮียนี่มันบ้า บ้าเปล่าวะ
จะมีเฟซบุ๊กไหม
เป็นแม่พี่ด้วยกัน อะไรนะพี่ไม่ได้ยินหูหู ไปเจอแล้วแหล่งคน
รับฟอกูดิ
ถ้าเกิดรับฟองั้นแสดงว่าก็ต้องฟอไอ้นี่ไปไอ้เหมียวเหมียว
กูพอทุกคนนะตอนนี้
มาแอะมาแอะมันเปิดสาธารณะนี่ เฮ้ยแป๊บนึง เฮ้ยสวัสดีครับ
แอบส่องอีเหี้ย
โหลไอ้ไอ้ที่ชื่อเอ็มเอ็กนี่ใครวะ
ไป ชื่ออะไรน่ะ
เหมียวเหมียวเหรอ
สวัสดีครับ
ผัก
เอานี่ไม่ใช่ใช่ป่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อปังครับ
โอเคครับไปกันเลย
ไปกันเลย
ไปกันต่อ ยังไม่ถึงโรงเรียนไปกันต่อ
ปังคุงเวน
ครับ
ไปกันต่อ
มาทำอะไรครับปังคุงเวน
พี่ชอบไหมคนตลก
มาเดินเล่นครับพี่ทำอะไรอ่ะ
แต่ไม่ตลอด ได้นั้นเอ่อ
กำลังเลื้อนอยู่ครับ
ไม่มีพี่
งั้นผมไม่รบกวนเวลาพี่เรียนละครับ
หารูลงอยู่เนี่ย
เสียง
ไม่รู้อ่ะพี่รูที่มันแบบ
ตลก น้อง
แปลกๆอ่ะมันเป็นรูแปลกๆอ่ะ
ดูไงอ่ะดูไง
รูที่แบบคนไม่สามารถเข้าไปได้
โอ้ยเหี้ยแม่งมีรูด้วย พอฟังเรื่องรูๆแล้วกูอยากวิ่งเลย วิ่งเข้าหา
ปังกูไปด้วย
ไปไหนครับ
ไม่รู้เองไปไหนพี่ไปด้วยกูชอบเสียง
ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันน่ะ
เองไปจีบสาวดิเองไปจีบสาว
เอาแต่ตะกี้เจอ ตะกี้เจออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
น่ากลัว
เจออะไรอ่ะ เองเจออะไรมาวะ
เจอคนน่ากลัว
คนไหนเองบอกมา
คนตรงกลาง ได้ผีวิ่งหนีมา
พูดอะไรวะ
มันน่ากลัวมากเลยครับ
ทำไมวะเขาทำอะไรวะ
เขาทะลึ่งเกินไปอ่ะ
ทำไมเขาทะลึ่งยังไงอ่ะ
เขาขอดูกระบองไซอิ๋วผม
ขอดูกระบองใส่อิ๋วเอาดีๆเขาขอดูกระบองหรือหลอดน้ำ
ฮะ กระบองครับมันที่ได้หดได้ตามธรรมชาติน่ะ
ยืดได้หดได้
ครับ
ดีนี่แสดงว่าของดี
ใช่
นี่เองเดินไปทักหญิงนะ
กลัวแล้วอ่ะที่นี่มีแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยอย่าไปกลัวเราต้องสู้ ที่นี่เขาสู้มือกันอยู่แล้ว
ที่นี่ไม่ได้สู้มือมันสู้กับใบอะค่ะ
<laughs> สู้กับไป แต่ก็จริงว่ะ ไปดิไปดิเนี่ยหาหาแบบไอ้นี่ก็ได้ที่เขายืนน่ะนั่นน่ะคนนั้นน่ะเห็นหน้าหัวชมพูอ่ะ
คนไหนอ่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะหอยหวานโคราชอะไรสักอย่าง
ไม่เอามันไกลไปอ่ะดิ
พี่อ่ะเอ็งจิ้มมาคนไหนสักคนหนึ่ง
โอ้กลัว
กลัวทำไมวะเฮ้ย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ว่าไงพี่
ใคร
ไอ้เฮียเรียกกูพี่ต่อยปากให้
เขาเดินหนี
เออ
หาใหม่ดิ
ลิงมึงจีบสาวใช่ไหม
สาวอะไรนี่กูมากับไอ้นี่นี่อะไรนะปังคุงนี่
มึงไม่อมกล้วยกูแล้วเหรอ
เฮ้ยแป๊บนึงกูขอมากับไอ้นี่ก่อนไอ้ปังคุง
หยอกครับหยอก แล้วนี่
ปังคุงปังคุงปังคุงมานี่มา
ฮะ
นี่มานี่มานี่
ไม่เอาไม่เอา เขาบอกว่าอย่าไปสร้างความลำบากให้ใครอ่ะ
เรามาสร้างสีสัน เราไม่มีความลำบากอยู่แล้ว
ไม่จะไปไหนจะเดินเลยดีกว่าฮัลโหลสวัสดีฮะพี่หมูเด้ง
ฮัลโหลครับหมูเด้งเทพราช
เอากูออกมาแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ไอ้เพื่อน
โตอยู่ปะเนี่ย
ฮะ
โอ้ยเฮียกูยังไม่ได้ออกเหรอ
ต่อต่อสีไฟเหรอ
โอ้ยเฮียกดผิดกูเอ้ย
เก่ารัดรุ่นใหญ่
เกือบโดนแบนแล้วกู
เลย
ไอ้เฮียมันโดน
ไม่มีใครอยู่เลยอะลิง
ใช่
เพราะผมฝึกเที่ยวอ่ะพี่ไว้รุ่นฝึกเที่ยว
เหม่อหมดอะ
เด้งเทพราช
แก๊งเดียวกับข้านะ
ขอเรียนถ่ายด้วยได้ไหม
ปังคุง
ครับ
ปังคุงทำไมยาย
อ้าว
ปังคุงพูดปุ๊บเขาสลบเลยอ่ะ
พอดีไม่ได้แปรงฟันมา ขอโทษครับ
เป็นสภาเหรอ
อะไรนะ
เป็นสภาเหรอ
เป็นลิงครับ
เจมไปไหนมีปังคุงแล้วต้องมีเจม
เกมตายไปแล้วอะดี
น้ามาทำอะไรคนเดียวครับน้า
ไม่ใช่ครับ ปวดหัวละงานนี้
เฮ้ยเมื่อกี้เองพูดว่าอะไรนะ
ไม่ได้พูดบอกว่าเรียกปังคุงไง
ชื่ออะไรครับสวย
พี่สาวเอาไอ้ไอ้เหี้ย
พี่พี่มาดูผมต่อยวิธีผม วิธีแบบโคตรง่ายเลยเอาดิ
สวัสดีครับพี่สาว ไอ้เหี้ยมีคอไหมเนี่ย
พี่เขาเล่น
ปวดหัวแล้ว พี่ชายทำอะไรอ่ะ
พี่
<coughs> พี่ชายทำอะไรครับ
เดินครับ
พี่ไม่หนาวเหรอ
ไม่หนาวครับ
พี่กระดิกนมได้ปะ
ไม่ได้ครับ
แล้วพี่หาแฟนยังไงเนี่ยสอนผมหน่อยสิ
ไม่มีเหมือนกันครับ หาอะไรกันเวลา
เนี่ยมันไม่มีใครตอบเลยอ่ะแล้วเจอแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
คุง
ครับ ไม่ ไม่ ฮัลโหลสวัสดีครับพี่สาว ฮัลโหล สวัสดีครับ
ใครเนี่ยพี่มั่นเหรอ
มันเฮียอะไร โยชิมีนบุรีเหรอ โอ้ จบกันสวรรค์ของกู แต่ก่อนแต่ไรเข้าใจ กูกูนั่งอยู่เฉยๆดีกว่า ฟังคุณจีบน้ำใหม่กูใช้เครื่องแปลงเสียงแล้วก็ต้องดัดเสียงด้วย ฮัลโหลสวัสดีครับพี่มังกือ
โถ่
พี่มังกือ ไอ้เหี้ยแม่งยืนแอคเหม่อเลยกูกัดแม่งนิ้วขาดเลย ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหม หัวใจฉัน เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยแม่งแล้วที่เหลือไอ้คนคุยแม่งก็น่ากลัวด้วย
ปังคุง
ครับ
เอ็งได้ยินเสียงคนนู้นป่ะ
ไม่ได้ยินน่ะ เขาพูดเหรอ
เอ็งรีหู ใช่เอ็งรีหูก่อน
ผมต้องรีหูเหรอ
ใช่ครับ
ฮัลโหลรีหูแล้วครับ
ได้ยินไหม
เองได้ยินยัง
ได้ยินแล้วครับ
ว่าไงปังคุง
พี่ชื่อมังกือ
ครับผม
พี่มายืนทำอะไรอ่ะ
ยืน รอคอยรักแท้
รอคอยรักแท้ อันนี้พี่พูดจริงหรือว่าติดตลกอ่ะ
จริงครับ
จริงเหรอ พี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
สิบ บวก เจ็ด
สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด
ทุกเอ็งเก่งจังวะ
ธรรมดา พี่พอจะมีเหรียญไหมอ่ะ
เอ็งเท่าไหร่ ไม่มีมีแต่ตัวและหัวซุย
พี่มีแต่ตัวเหรอ
ตัวกับหัวจุยอ่ะ
มันจะดีนะ ถ้าเราลงเอยกัน
เอ็งชื่อปังคุงเหรอ
ใช่
ทำไมเอ็งต้องใส่ไอ้หยาฮะลิงอ่ะ
เป็นลิงอ่ะ
อยากเห็นหน้าเอ็งอ่ะ ภายใต้หน้ากาก
หน้าเป็นลิง
ใช่เหรอ
ใช่ใต้หน้ากากก็น่ารักไง
เออดิ
ไม่ค่ะ
โอเคเอ็งมาทำอะไร
มาหาแฟนครับ
เออดิ เอ็งเจอยัง
พี่จะเป็นแฟนผมไหมล่ะ
เพราะตัวเองหลอกข้าเองเป็นลิงอ่ะลิงลิงหลอกเจ้าอ่ะ
ลิงหลอกแต่เจ้าไม่ได้หลอกคน
แต่ว่าเราเป็นมังกือ
เป็นมังกือหรอ
ใช่แล้ว มังกือป่าน้ำพุ
น่าจะไปด้วยกันได้นะ
มังกือเหรอกับลิงเหรอ
ใช่ สนใจผสมข้ามสายพันธุ์ไหม
<laughs> มันมันจะออกเป็นตัวอะไร
เป็นลิง ที่มีขนาดเท่ามังกือ
ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลพี่ฮัลโหลพี่พี่พี่ครับ
ลิงกือ
ได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
ฮัลโหลเนี่ยคุยด้วยก็ไม่คุยเฮียหูบอดกันเหรอวะเฮียคุย
เขาคุยกับใคร
เขาด่าเราอ่ะเอ้ย
ไม่ใช่ แต่ตะกี้เขามาคุยกับใครอ่ะ
ไม่รู้
เขาไม่ระบุแล้วใครจะไปรู้ว่าเขาคุยกับใครอ่ะ
อุ้ยลิง
ใช่ไหมอ่ะ
ลิงลม อันนี้พี่เองหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ลิงลมลพบุรี พี่ชายเองอ่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เอางี้แล้วกัน เราอย่าเสียเวลาเลยเรามาลองลงเอยกันไหม
ทำไง
สักสิบนาที
คือมันต้องทำอะไร
ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ยืนคุยกันเฉยๆอ่ะ
โอเค
และเป็นทำไมต้องใส่หมวก ไปข้างหลังอ่ะ
เพราะว่าเราเป็นเด็กแนว
เด็ก แนวไหนอ่ะ
แนวตะแคง
แนวตะแคงด้วย
แล้วเองแนวไหม
แนว
ฮัลโหลครับสภาครับ
อันนี้เรียกใครครับ
สภาป้องอูจะมี story อะครับสภา
ครับตรงนี้ไม่มีตรงนี้จีบสาวอยู่ครับ
ตามครับผมจะมี story อะครับ ไม่ใช่ตามครับสภาครับ
อันนี้คุยกับใครครับ
สภาครับผมจะมี story อะครับ เดิมพันครับ
คือเดิมพันชีวิตอะเอาชีวิตจริงมาลงในเกม
จริงมาลงในเกม
ใช่
โอ้ดีแล้วครับอนาคตไกล
นั่นแหละถูกต้อง
ไกลคุกนิดหน่อย
เอานันักศิลาเหรอครับ
เปล่าครับ พี่ปังครับ
สาวก่อน
เอ้ยแล้วแล้วแล้วสูตรสะพานนี้แบบอันนี้คือ
แล้วลิงลมลพบุรีพี่พูดหน่อยครับพี่
อะไรว่า
โอ้พี่พี่พี่ครับไม่มีอะไรพี่
นึงให้ปังคุงจีบสาวก่อน
ไม่ไม่เห็นแล้วนี้สภาเหรอครับผมจะมาขึ้นตอรี่อ่ะ
อะไรนะครับ
มีอยากมีตอรี่ครับ
อยากมีตอรี่เหรอครับ
กับแก๊งนี่นะครับวินเทอร์เฟลอ่ะ
วินเทอร์เฟล
ผมผมตองอูอ่ะไม่เคยแพ้ใครเลยดิผู้อยู่เหนือทุกสิ่ง .com อ่ะ
จริงจริง
เออ โอเค
ไปเลยน้อง
อันนี้ผมยืมเสื้อเข้ามาใส่ครับขอโทษนะครับ ไม่ไปแล้วเขาไปแล้วแหละ เรามาจีบกันต่อนะ
ใส่ใส่มั่วเหรอเนี่ย
ใช่ใส่มั่ว
เอ้าไม่โดนแบนเหรอ
อะไรนะ
ไม่โดนแบนเหรอ
ไม่โดนน่ารักไง หรือเธอจะบอกว่าเราไม่น่ารักอะ
เราโดน แบนนะ
แล้วถ้าโดนจะคิดถึงกันไหม
คิดถึงมาก
ไม่เชื่องั้นจูมัวให้ดูก่อน
เราไม่เราทำไม่เป็น
แล้วทำอะไรเป็นบ้างอะ
ทำใจ
นี่โดนทิ้งทุกวันเลยทุกครั้งเลยเหรอทำใจอย่างเดียวเนี่ย
จริงเราชอบโดนหนุ่มทิ้ง
โดนหนุ่ม โดนหนุ่มทิ้งเป็นเรื่องธรรมดา
แล้วเราก็จะโดนลิงทิ้งต่อ
ลิงไม่ทิ้งลิงไม่ทิ้งลิงแค่จำไม่ได้ เพราะว่าสมองลิงไง
โอเค
ลิงไม่หลอกคนนะลิงหลอกแต่เจ้า
แล้วลิงมากับใคร
ลิงมาคนเดียวเลย สะพายกระเป๋ามาเดินมานานแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
อืม
น้าสวัสดีครับ
ไปนะมึง
นะ
น้าไหนตรงนี้ไม่มีนะตรงนี้ไม่มี
น้าไหน
นั่นน่ะ น้าอะไรอ่ะ
ไหนตรงนี้ไม่มีตรงนี้มีแต่
เขาน่าจะเขาน่าจะคิดว่านี่หรือเปล่านะนะที่แบบยิงยิงปืนแข่งเกมอ่ะ น้าบอยอ่ะ
น้าบอยมิโนรุ ไม่ใช่
ไอลิง
ว่าไงกล้วย
ไม่มีแหละ
เฮีย
เอ้ย
ลิงไม่ลิงหาสาวอีกแล้ว
เอาอะไรไม่ใช่
โอ้ยมังกือ
กูกูกดผิดอะไรนี่พ่อ
สาวอย่าง
แปน
เฮ้ยโอ้ถามเพลงนี้เฮ้ยเลยเหรอ
ไม่ใช่พี่หนูไม่ได้ว่าพี่นะ
พี่ซาโบค่ะ
ไม่ขา
เฮลโล ไอ้ที่มันอุ้มยังไงวะไอ้สัสอ๋อนี่ไง กือ
เอ้ยใครอุ้มวะเอ้ย อันนี้ใครอุ้ม
เราเอง เด็กแป๊บนึงเราก็ต้องไปแล้วนะเธอทำใจเถอะ คนอย่างเรามันไม่เหมาะกันหรอก
บอกแล้วล่ะแกจะทิ้งเราตลอด
เราไม่ได้ทิ้งแค่คนอย่างเรามันไม่เหมาะหรอกเราอยู่ในวัยเด็กอะวัยที่กำลังพัฒนาน่ะ
แต่แกบอกว่าแกเป็นลิงไง
เป็นลิงก็มีหัวใจนะครับลิงก็รักคนเป็นนะ
ใช่ ลิงไม่ค่อยมีเวลาด้วย
เรายังไม่ได้คบกันเราอกหักแล้วอ่ะ
ขอโทษด้วยนะที่ทำให้ความหล่อไปสะดุดตาใครอ่ะ
เอางี้มังกือรักลิงไหม ปังคุงหรือเปล่า
จริงเรารักเธอแบบแรกพบ ที่สบตา
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ไม่น่าใช่นะคะตะกี้ อันนี้เป็นเหมือนอย่างพวกนั้นด้วยเหรอ กูว่าแปลกๆกว่าคนที่นี่
น่าจะตาฝาด
คนนี้คือใคร
คือลิงลม
ไม่ใช่คน
ไม่รู้จักอ่ะ แต่เป็นว่าเราไปแล้วเธอลืมเราซะเถอะ
เธอจะกลับป่าแล้วเหรอ
ใช่ ขอโทษนะที่ความหล่อมันไปสะดุดตาเธอ
แต่เธอมาทักเรานะแล้วเราก็ตกหลุมรักเธอ
ขอโทษด้วยจริงๆความหล่อมันห้ามกันไม่ได้ไปก่อนนะ
เธอไปไหน
เองคิดว่ามันไม่มี